ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยนะคะมทบ 42 ร่วมกับทุกภาคส่วน เตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ประสบภัยแล้ง ตามโครงการ ราษฎร์ รัฐ ร่วมใจ ช่วยภัยแล้ง ประจำปี 2568 ค่ะ ที่ค่ายเสนานรงค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะคะนายสังคมเกิดก่อรองผู้ว่าราชการจังหวัด ได้เป็นประธานในพิธีตรวจสภาพความพร้อม และก็ปล่อยขบวนยานพาหนะ ตามโครงการ ราษฎร์ รัฐ ร่วมใจ ช่วยภัยแล้ง ของกองทัพบก เพื่อเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้งในพื้นที่รับผิดชอบ ของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 42 ซึ่งเป็นโครงการที่กองทัพภาคที่ 4 โดยกองทัพบก ได้จัดทำโครงการ ราษฎร์ รัฐ ร่วมใจ ช่วยภัยแล้งประจำปีขึ้น และขอให้หน่วยทหารในพื้นที่ของทุกกองทัพภาค สนับสนุนกำลังพลยานพาหนะและอุปกรณ์ต่างๆ เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งในพื้นที่รับผิดชอบ โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 12 ได้มีการเตรียมความพร้อมต่างๆ ไว้เรียบร้อยแล้ว และได้มีการแบ่งมอบพื้นที่ให้กับหน่วยที่ขึ้นตรง ยึดถือปฏิบัติ อีกทั้งยังมีภาคีหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ร่วมให้การสนับสนุนบูรณาการการทำงานร่วมกัน เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากภัยแล้ง ตามนโยบายของกองทัพบก ซึ่งมีหน่วยงานทั้งส่วนราชการภาครัฐ ภาคเอกชนเข้าร่วม ขณะที่ปัจจุบันพบว่าได้เกิดสถานการณ์ภัยแล้งขึ้นแล้วในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะที่จังหวัด songkhla ก็มีการรายงานทำให้ประชาชนเดือดร้อนเนื่องจากขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ โดยเฉพาะน้ำด้านการเกษตร มีความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่มีน้ำที่นำมาใช้ในการประกอบอาชีพ ส่งผลกระทบถึงรายได้และความเป็นอยู่ของครอบครัว กองทัพบกโดยผู้บัญชาการทหารบกจึงได้มีนโยบายให้หน่วยทหารในทุกภูมิภาคดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากภัยแล้งในพื้นที่รับผิดชอบโดยทันที และให้ถือเป็นนโยบายสำคัญเร่งด่วน 12 ประการของกองทัพบกที่ต้องมีภารกิจช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยค่ะ